สวัสดีครับจากช่างเป้นะคะ ทุกบ้านค่ะทักทายนะคะ จากน้องวันนะคะ สวัสดีทุกบ้านจากคุณกมลนะคะ หวานจ๋าแหม่มไม่ต้องใช้แพมเพิร์สนั่งอยู่ในส้วมตลอดเวลาอะไร จากแหม่มมาไปไหนไม่ได้ใช่ไหมแสดงว่าคุณแหม่มแอบสาเนี่ยเลย แอบสามาคุยอยู่ในห้องน้ำนะคะผัวสาเห็นนะ พี่กมลรัตน์สวัสดีครับจากบอกช่างเป้นะคะ พี่วันสวัสดีค่ะจากยายอิงกรนะคะ หวานก็ขำนะคะยายอิงกรสวัสดีครับจากช่างเป้นะคะยายอิงกรดีจ้าจากพี่เสมอนะคะ สวัสดีคุณสุพันธ์จาก คุณกมลรัตน์นะคะ สวัสดีบ่าวเป้จากพี่ยายอิงกรนะคะ หวานนั่งส้วมเลยไม่เปลืองเพนเพิร์ดดีใช่ใช่เพนเพิร์ดแพงนะคะ ถ้าจะขำจะอะไรต้องไปนั่งส้วมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะแอบสาด้วยนะ แอบสาด้วยเนาะมาเตาะหวานต้องแอบสานะคะ เดี๋ยวสาจับได้นะจะไม่ได้จุดเทียนเวียนวนนะ สวัสดีพี่เสมอจากคุณกมลรัตน์นะคะ สมพอกับแม่ปูบอกอ้ายไม่สบายมา2 วันศิษย์เอกไม่รู้มีแต่แม่ปูมีสิทธิ์ลาที่ใส่ใจอ้ายเฮ้ยพี่อ้ายนอยวีเหรอ ไม่นะไม่นะ พี่รักพี่อ้ายเด้ เด้ก็สวัสดีค่ะจากคุณกมลรัตน์นะคะ <coughs> สวัสดีสวัสดีคนนาขามจากพี่เสมอนะ เจ๊พรสวัสดีค่ะเจ๊พรสวัสดีค่ะเจ๊พรมาแล้วก็จะรอนะ กอดกอดจากคุณกมลรัตน์ยายน้องคะสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะ สวัสดีเจ๊พรจากคุณกมลรัตน์นะคะพ่อน้องบอลสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ สวัสดีคุณนาขามจากพี่หมายนะคะ สวัสดีเจ๊พรคนสวยจากพี่เสมอนะคะ น้องมณีไหว้ค่ะจากเจ๊พรนะคะ ขอบคุณอิโมจิจากคุณกมลรัตน์นะคะ สวัสดีคุณเจ๊พรจ๋าจากพี่หมายนะคะ พี่หมายสวัสดีค่ะจากพี่สมคิดคุณสมคิดนะคะ สวัสดีพี่ยายโฉมค่ะสวัสดีพี่ยายโฉม สวัสดีพี่ยายโฉมนะคะ พี่โกศลสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ สวัสดีคุณกมลรัตน์จ๋าจากพี่หมายนะคะ พี่อ้ายสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ สวัสดีน้องสมคิดจากพี่หมายนะคะ คุณนาขามสวัสดีค่ะจากต้นหลิวนะคะ พี่หมายสวัสดีค่ะจากคุณกมลรัตน์พาทัวร์นะคะ พี่หมายก็ส่ง ทักทายทุกคนนะคะเจ๊พรสวัสดีค่ะจากต้นหลิวนะคะ พี่วันพาไปตลาดสวัสดีค่ะจากคุณสมคิดนะคะ สามีนั่งขำเมีย ว่าขำอะไรขนาดนั้น ใช่ใช่ ขำเขาไม่รู้หรอกนะว่าเราเล่นกันแล้วเราหัวเราะ เรายิ้มแล้วหัวเราะมีความสุขนะคะทุกคน มีความสุขนะพูดถึงว่าเราหยอกเราล้อกันเล่นนะ น้องแทนสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ พี่เสมอสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะกอดกอดจาก คุณกมลรัตน์นะสวัสดีทะเลจืดจ้าจากพี่หมายนะคะ พี่พรสวัสดีจ้าจากทะเลจืดนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ จากพี่ ยายบุญพี่ยายโฉมนะคะ พี่แหม่มสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ เจ๊พรคนสวยสวัสดีค่ะจากคุณสมคิดนะคะ พี่หมายไหว้ค่ะจากเจ๊พรนะคะ ต้นนิ้วสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ พี่หมายสวัสดีค่ะจากทะเลจืดนะคะยายโฉมสวัสดีค่ะจากน้องแทนนะคะยายวันสวัสดีค่ะพี่หมายสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ คนรวยเรื่องมากจริงๆน่าเบื่อจากพี่ยายโฉมนะคะพี่ยายโฉมก็จะไฟคนรวยตลอดนะคะ พี่เจ๊พรสวัสดีค่ะจากบ่าวเป้นะคะยายโฉมสวัสดีค่ะกาแฟหนึ่งแก้วจากทะเลจืดนะคะ พี่วี เอาจริงเปล่า56 บวก 1ขอบคุณนะคะกาซ่าใช่ไหมกาซ่าใช่ไหม สวัสดีคุณกมลรัตน์ค่ะจากคุณสมคิดนะคะเจ๊พรไหว้ครับจากน้องแทนนะคะพี่สมคิดสวัสดีค่ะจากเบาเป้นะคะ เบาเป้สวัสดีค่ะจากเอาจริงเปล่านะคะพี่วันสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะคุณสมคิดสวัสดีค่ะจากน้องสุพรรณนะคะน้องแทนครับจากเอาจริงเปล่านะคะ ไปจริงและไปจริงแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะทะเลจืดเนาะ บกปากแดงเจ๊พรคนสวยครับจากหวานนะคะหัวใจ3ดวงนะคะยายชมไหว้ครับจากช่างเป้นะคะน้องหวานสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ สวัสดีน้องแทนจากพี่เสมอนะคะกอดกอดจากน้องสุพรรณนะคะเจ๊พรไหว้ค่ะจากเอาจริงเปล่านะคะน่าจะเป็นน้องกาซ่านะ เบาเป้สวัสดีครับจากสมคิดพี่สมคิดนะคะสุพรรณสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะพี่เสมอสวัสดีค่ะจากเอาจริงเปล่านะคะกาซ่าสวัสดีพี่กาซ่าสวัสดีครับจากน้องแทนนะพี่ก็คิดว่าเป็นพี่กาซ่านะ แม่ใบสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะสวัสดีเจ๊พรจากสุพรรณนะคะเอกรสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ สุพรรณสวัสดีค่ะพี่สมคิดสวัสดีค่ะจากเอาจริงเปล่านะคะน้องกาซ่านะคะ น้องกมลรัตน์สวัสดีค่ะจากเจ๊พรเอกรสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะ เอกรสวัสดีค่ะจาก เอาจริงเปล่านะคะ พี่สมคิดสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะยายชมสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะกาซ่าจอดไว้นะคะพี่วีขอทำงานก่อนตามสบายค่ะกาซ่า หล่อหล่อ <coughs> คำนี้นะจะพี่อ้ายน่าจะไปแล้วนะเดี๋ยววีจะทำ <laughs> เดี๋ยววีจะทำไฮไลท์ไว้นะพี่ยายโฉมนะพี่ยายโฉมปิ้งพี่อ้ายนะคะหล่อก็ไม่หล่อเรื่อง